สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องยักษ์แมน Channel ครับผม วันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในช่วงของทรงเจ้าพ่ออ่ะไม่ใช่ครับผม ดู TikTok เพลินนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวรถอีกแล้ว เฮ้ย เห็นไหม เห็นอะไรแบบๆปะเฮ้ยอะเฮ้ยอะนี่มันคือรถอะไรให้ทาย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม คันต่อไป อ๋อ แต่ทุกคนน่าจะเห็นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น Merida Merida อะไรอะ Merida อะไร โอเค Merida reacto นะครับ คันนี้จะเป็นตัวคาร์บอน สี่พัน นะครับผม ตัว Merida เนี่ยเรามาพูดประวัติตำนาน Merida เนี่ยน่าจะ ผลิตที่ไต้หวันนะครับ บอกเลย แต่ว่ารถหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ผลิตที่ในเอเชียอยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับ ส่วน Merida ตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันนะครับ แต่ว่ามี ยู เอส ไอ รองรับเรียบร้อยแล้วล่ะ อ่า มันเป็นรถระดับ อ่า แข่งเลยพูดง่ายๆ โอเค ตัวนี้จะเป็นเกรด สี่พัน อันรหัส สี่พัน นะครับ รหัสหลักพันของ Merida เนี่ย อ่า จะมีตั้งแต่หลักร้อยครับ อย่างเช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย นะ แต่ถ้าพอมาเป็นหลักพันเนี่ยของ Merida เนี่ย เฟรมเขาอะจะเป็นคาร์บอนครับ แยกง่ายๆอย่างนี้ อ่า สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน จะเป็นเกรดคาร์บอนหมดเลยนะครับ แล้วทำไมต้องเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเป็น อ่า มีผนวกกับชุดขับด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นตัวชุดขับตัว ห้าพัน ก็จะเป็นของ Ultegra อย่างเช่นเป็น สี่พัน ก็จะเป็นของ หนึ่งศูนย์ห้า สามพัน ก็จะเป็นของ Tiga นะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวข้างหลังเราเนี่ยจะเป็นตัว reacto สี่พัน นะครับผม เป็นตัวคาร์บอนที่ชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า ลายสีทีมสีเขียวอย่างโคตรสวย ไปดูรายละเอียดตัวรถกันไปเลย ไอ้เราต้องทางนี้เนี่ยนี่ไป ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อะครับผม ช่องเนี้ยครับ สดๆ real ๆครับ นี่ครับผม รีวิวรถครับ Merida reacto นะครับ สี่พัน เห็นไหม สี่พัน จะอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสภาพ มือสองนะที่มาทางร้านเราแต่ว่ามันค่อนข้างใหม่มาก คือดูแค่เฟรมตัวนี้แบบสวยเลยนะ ตัวนี้ตัว full carbon นะครับ เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ต่อให้เฟรมหนาๆใหญ่ๆเงี้ยเป็นคาร์บอนนะ ซึ่งจะเป็นงาน handmade นะครับ แล้วก็ตรงตะเกียบหลังของเขาเนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะ แบบสวยอะโฉบเฉี่ยวอะมีความเป็นแบบ เข้าเหลี่ยมดีมากๆนะครับ ผมบอกได้อย่างนี้เลย ตัวทรงของ reacto เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อ ปั่น เหมือนกับปั่น aero เลยคือแบบ aero เลยสังเกตก็คือทรงคือ aero เลยนะครับไม่มีโค้งไม่มีงอไม่มีอะไรเลยไม่ต้องปั่นสบงสบายครับแต่ว่าเน้นความแรงกดเป็นมานะครับพุ่งเป็นพุ่งนะครับ เป็นง่ายๆคือขับรถที่แบบ สปอร์ตสปอร์ตแหละพูดง่ายๆนะแต่ขาต้องถึงนะครับแรงต้องมีนะครับคล้ายๆกันก็คือรถยนต์เติมน้ำมันไม่ดีก็ไม่วิ่งนะครับคนเหมือนกันไม่มีแรงก็ไม่วิ่งนะครับแต่ว่ารถดีครับผมประมาณนี้ดูตัวเฟรมไปคร่าวๆตัวหนังสือ Merida เนี่ยเขาจะสกรีนมานะครับเป็นสีขาวนะแล้วก็ลาย จริงๆตัวถังเขาเนี่ยคือสีดำนะนี่คือลายคาร์บอนเลยแล้วก็จะสกรีนสีขาวตรงช่วงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ พวกนี้จะเป็นสีขาวสกรีนนะครับผม นี่ตัวนี้มาพร้อมกับเฟรมซ่อนสายนะซ่อนสายซ่อนสายของเขาจะทะลุลงไปข้างหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ส่วน อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับไปแล้วก็จะมีริมเบรกที่ซ่อนมาริมเบรกที่ซ่อนมานี่ยังเป็นหนึ่งศูนย์ห้าคือแบบให้มาจัดเต็มมากนะครับคันนี้แล้วผมว่า Merida ก็ราคาถูกอยู่นะผมเพิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันราคามันถูกจังนะครับ โอเคขาจานตัวนี้มาให้พร้อมกับ เอส เอฟ เอ นะครับโฉบเฉี่ยวใช้ได้เลยเนี่ยดูขาจานแป๊บเนี่ยขาจานมันค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะต่อให้ไม่ได้ขาจานหนึ่งศูนย์ห้าก็ตามหนึ่งศูนย์ห้าเพราะว่ามันยังแบบหนาๆเตอะๆอยู่แต่หนึ่งศูนย์ เอส เอฟ เอ ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวมากกว่าสวยดีไซน์สวยนะครับมาพร้อมกับเบรกนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเบรกหนึ่งศูนย์ห้านะ เป็น อาร์ เจ็ด ไม่ใช่ อาร์ เจ็ดพัน มันจะเป็นตัวริมเบรกจับคู่นะครับประมาณนี้ตัวนี้จะเป็น อาร์ ห้าพันแปด อยู่นะครับผมมาพร้อมกับผ้าบันแฮนด์สีเขียวดำนะครับตะเกียบหน้าก็เป็นคาร์บอนแล้วนะครับอันนี้ก็เฟรมคาร์บอนเฟรมคาร์บอนถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น ที แปดร้อย นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว บางแบรนด์เขาก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นรหัสอะไรมันจะเป็นความลับของการผลิตนะครับประมาณนี้ นี่คือมาตรฐาน ยู ซี ไอ นะครับ ยู ซี ไอ เนี่ยมันคือมาตรฐานของ ต้องผ่าน ถ้ามีแบบมีโลโก้เนี่ยก็คือต้องไปผ่านการทดสอบอื่นๆต่างๆนานาเพื่อที่ใช้ในการลงแข่งแล้วมีมาตรฐานไม่เกิดอันตรายนะครับก็คราวนี้ผ่านมาเรียบร้อย ไม่ใช่ว่ารถไม่มีไม่ดีนะไม่มีก็อาจจะดีกว่าก็ได้หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจในส่วนพวกนี้ แต่มีก็ดีเช่นกันนะครับแต่ในส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสนะประมาณนั้นโอเคตะเกียบหลังมาแบบ โฉบเฉี่ยวเลย aero สุดๆนะครับตะเข็บเล็กๆไม่ต้องไปขึ้นถึงข้างบนนะครับหลังอานก็เป็นคาร์บอนนะครับตัวนี้ทำมาน่าจะเอาไว้จับไฟนะข้างหลังนะครับโอเคล้อนะครับล้อน่าจะเป็นขอบประมาณสามสิบมิลนะครับไม่ก็สามสิบห้านะเป็นของ Merida เลยนะครับผมสีเขียวขาว ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกลับรถให้นะครับผม แวบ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 กลับกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ น้ำหนักตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก กิโลนะครับ แปดจุดหก กิโล เอ่อราคามือหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะโอเค นี่ด้านนี้สวยมากคือแบบ สวยจริงอะไรจัง นี่คือชุดขับเป็น สับจานหน้านะครับตัวสับจานหน้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ห้าพันแปดร้อยนะมาพร้อมกับขาจาน เอส เอฟ เอ เนี่ยลายมันจะแบบว่าเงินเงินหน่อยเห็นปะ มันจะเงินเงินอ่ะมันดูแบบเข้ากว่านะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ตีนผีหนึ่งศูนย์ห้านะครับเช่นกันมาพร้อมกับ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับผมโซ่ เงินนะครับนี่ตัวนี้ไซส์ S นะครับผมไซส์ S นี่ไอ้พวกนี้ก็เป็นมาตรฐานต่างๆนะคาร์บอนฟิลเตอร์สามอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ถือว่าสวยอ่ะอันนี้คือสวยเลย สวยเลยใครได้ไปนี่อย่างแจ่ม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 โอเคเราก็จบการรีวิว Merida ตัวเท่านี้ ปั่นเป็นยังไงปั่นดีมากเบานุ่มพุ่งกดเป็นมา มาหมดอ่ะบางคนก็จะไปใส่ aero aero bar ด้านหน้านะให้เป็นแบบว่าจักรยานคล้ายๆจักรยานทีทีหน่อยนะครับก็ประมาณนั้นนะโอเคบ๊ายบาย